ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังจะตั้งเป้าหมายเพื่อให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ลองใช้แนวคิดของโทนี่ ร็อบบินเป็นแนวทางเพื่อให้ง่ายขึ้นกันดีไหมคะ วันนี้เราจะมาต่อกันที่ อี พี สอง สิบเจ็ด ขั้นการตั้งเป้าชีวิตด้วยแนวคิดแบบโทนี่ ร็อบบิน ท่านผู้ฟังที่ยังไม่ได้ฟัง อี พี แรกสามารถย้อนกลับไปฟังได้นะคะ เพื่อให้เรื่องราวเชื่อมโยงกันค่ะ ใน อี พี นี้นะคะก็จะเริ่มที่ขั้นตอนที่ สิบ ค่ะ ขั้นตอนที่ สิบ แบ่งเป้าหมายให้อยู่ในขั้นตอนเล็กๆ การทำเป้าหมายใหญ่ให้เป็นขั้นตอนเล็กๆ จะทำให้คุณสามารถเริ่มต้นและบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น การแบ่งเป้าหมายให้อยู่ในขั้นตอนเล็กๆ เป็นอีกวิธีหนึ่งที่สำคัญที่โทนี่ ร็อบบินแนะนำในการตั้งเป้าหมายอย่างมีประสิทธิภาพ หลักการนี้มุ่งเน้นให้การตั้งเป้าใหญ่ที่อาจจะดูท้าทายและไกลเกินไป ถูกย่อยออกมาเป็นขั้นตอนย่อยๆ ที่สามารถทำได้ทีละเล็กทีละน้อย ซึ่งจะทำให้เป้าหมายดูเป็นไปได้มากขึ้น และลดความกดดันที่อาจจะเกิดขึ้นจากการมองเห็นเป้าหมายที่ใหญ่จนเกินไป วิธีการก็คือ หนึ่ง การทำลายความกลัวด้วยการทำทีละขั้นตอน การตั้งเป้าหมายใหญ่ เช่น อยากมีสุขภาพดี หรืออยากสร้างธุรกิจที่ประสบความสำเร็จ อาจทำให้รู้สึกว่าหนักหนาและท่วมท้นได้ หากคุณไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน การแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆ ที่สามารถทำได้ทันที จะช่วยลดความกลัวและความกดดัน เช่นเริ่มจากการออกกำลังกายวันละ สิบห้า นาที หรือการเขียนแผนธุรกิจพื้นฐานก่อน สอง ทำให้ความก้าวหน้าชัดเจน เมื่อคุณแบ่งเป้าหมายให้อยู่ในขั้นตอนเล็กๆ คุณจะสามารถวัดความก้าวหน้าได้ง่ายขึ้น ซึ่งช่วยให้คุณรู้สึกว่าความสำเร็จในทุกครั้งที่ทำตามขั้นตอนเล็กๆนั้นสำเร็จได้ โทนี่บอกว่าชัยชนะเล็กๆ หรือ small win ซึ่งเป็นวิธีการที่ดีในการรักษาแรงจูงใจและเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเอง ในการที่จะเดินทางไปสู่เป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น สาม ทำเป้าหมายที่ใหญ่ให้ดูง่ายขึ้น เป้าหมายใหญ่อาจจะดูซับซ้อนและยากเกินไป แต่เมื่อคุณแบ่งออกเป็นส่วนเล็กๆ จะทำให้มันดูชัดเจนและจัดการง่ายขึ้น เช่น หากเป้าหมายของคุณคือการเขียนหนังสือ คุณสามารถเริ่มจากการวางโครงร่างของหนังสือก่อนในสัปดาห์แรก จากนั้นก็เขียนทีละบทตามแผนที่วางไว้ การค่อยๆทำให้เป้าหมายเล็กลง จะช่วยให้คุณรู้สึกว่าเป็นไปได้มากขึ้น สี่ การสร้างแผนที่ชัดเจน มันทำให้คุณสามารถวางแผนการทำงานที่มีความชัดเจนและเป็นระบบมากขึ้น คุณจะเห็นว่าในแต่ละขั้นตอนควรทำอะไรบ้าง และต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการบรรลุผล เมื่อคุณมีแผนที่ชัดเจนจะช่วยให้คุณติดตามผลได้ง่ายและรู้สึกมั่นใจมากขึ้นในการทำงานนั้น ห้า สร้างนิสัยจากขั้นตอนเล็กๆ ให้เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เพราะมันจะกลายเป็นนิสัยและการกระทำที่ยั่งยืนในระยะยาว หากคุณเริ่มต้นจากขั้นตอนเล็กๆที่ทำได้จริง เช่นการตื่นนอนแต่เช้าเพื่อออกกำลังกาย สิบ นาทีทุกวัน เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มสร้างนิสัยในการดูแลสุขภาพตัวเอง และการออกกำลังกายมากขึ้นก็จะกลายเป็นเรื่องปกติ หก เพิ่มความยืดหยุ่นและลดความเครียด เมื่อเป้าหมายถูกแบ่งออกเป็นขั้นตอนเล็กๆ คุณจะมีโอกาสในการปรับเปลี่ยนได้ง่าย หากเกิดข้อผิดพลาดหรือความไม่คาดคิด เช่นหากแผนขั้นที่หนึ่งไม่สำเร็จ คุณก็สามารถปรับปรุงแผนนั้นได้ทันที โดยไม่ต้องรู้สึกว่ามันเป็นความล้มเหลวทั้งโครงการ การแบ่งเป้าหมายจะช่วยลดความกดดัน และทำให้คุณมีโอกาสแก้ไขได้อย่างยืดหยุ่นมากขึ้น เจ็ด สร้างความมั่นใจทีละน้อย เมื่อคุณทำตามขั้นตอนเล็กๆได้สำเร็จ มันจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณในทุกขั้นตอนที่จะทำให้สำเร็จ การประสบความสำเร็จเล็กๆ จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวต่อไปข้างหน้า และจะทำให้คุณรู้สึกว่าเป้าหมายใหญ่ไม่ได้ยากจนเกินไปสำหรับคุณ แปด ให้โฟกัสกับปัจจุบัน การแบ่งเป้าหมายเป็นขั้นเล็กๆ ช่วยให้คุณสามารถโฟกัสกับสิ่งที่จำเป็นจะต้องทำในปัจจุบันได้ โดยไม่ต้องคอยกังวลกับเป้าหมายใหญ่ที่อยู่ไกล การมุ่งเน้นไปที่การทำงานในแต่ละวัน จะทำให้คุณรู้สึกถึงความก้าวหน้าและไม่รู้สึกท้อแท้ เก้า ขีดเส้นตายสำหรับแต่ละขั้นตอน เมื่อคุณแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอนเล็กๆแล้ว คุณสามารถที่จะขีดเส้นสำหรับแต่ละขั้นได้ สิ่งนี้จะช่วยให้คุณมีความรับผิดชอบต่อการทำงานในแต่ละส่วน และทำให้การบรรลุเป้าหมายใหญ่ดูเป็นไปได้มากขึ้น โดยการทำตามแผนที่กำหนดไว้ สิบ ช่วยให้คุณคงความมุ่งมั่นได้ยาวนาน การแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นเล็กๆนี้จะช่วยให้คุณคงความมุ่งมั่นและพลังงานในการทำงานได้อย่างยาวนาน เพราะคุณจะไม่รู้สึกท้อแท้หรือหมดกำลังใจ เมื่อคุณเห็นว่าคุณมีความก้าวหน้าในทุกครั้งที่ทำสำเร็จ สรุปแล้วก็คือการแบ่งเป้าหมายออกเป็นขั้นตอนเล็กๆนี้เป็นวิธีที่จะช่วยทำให้เป้าหมายใหญ่ดูเป็นจริงและเป็นไปได้มากขึ้น มันจะช่วยให้คุณมีแผนที่ชัดเจนในการเดินทางไปสู่เป้าหมาย ลดความกังวล เพิ่มความมั่นใจ และรักษาแรงจูงใจในการทำงาน ขั้นตอนที่ สิบเอ็ด อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนคุณ คุณควรจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่มันส่งเสริมความสำเร็จของคุณ ทั้งคนรอบข้างและสิ่งแวดล้อมรอบตัว เมื่อเราอยู่ในบรรยากาศที่มันเหมาะสมในการที่จะทำงาน หรือการบรรลุเป้าหมาย มันก็จะมีแรงสนับสนุนหรือว่าแรงผลักดันทำให้เรามีความก้าวหน้าในการทำงานมากขึ้น ขั้นตอนที่ สิบสอง ปรับตัวเมื่อจำเป็น บางครั้งแผนการทำงานของเราอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ เมื่อมันเกิดเหตุการณ์หรือสภาวะการใดๆที่เข้ามาระหว่างช่วงเวลาของการทำงานของเรา เราสามารถที่จะยืดหยุ่นและปรับเปลี่ยนได้ เพื่อให้การบรรลุเป้าหมายของเรายังคงชัดเจน เพราะว่าในการปรับเปลี่ยน มันก็คือการที่เราปรับเพื่อที่จะรักษาเป้าหมายหลักของเราไว้นั่นเอง ขั้นตอนที่ สิบสาม เสริมพลังทางอารมณ์ การใช้พลังทางอารมณ์เชิงบวก เช่น ความหลงไหล มันจะทำให้คุณก้าวหน้าเร็วขึ้น เมื่อไหร่ที่เราทำด้วยความรู้สึกว่าเรารักงานนี้ เรารักเป้าหมายของเรา เรารักสิ่งที่เรากำลังต้องการนั้น มันจะทำให้เรามีพลังและมีแรงผลักดันที่เราจะก้าวไปเพื่อสิ่งนั้น เพราะฉะนั้นการใช้พลังทางอารมณ์เชิงบวกจึงสำคัญในการที่จะทำให้เราสามารถบรรลุเป้าหมายได้ง่ายขึ้น ขั้นตอนที่ สิบสี่ ทำความเข้าใจกับคำว่าทำไมของคุณ เข้าใจเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงต้องการบรรลุเป้าหมายนั้น การทำความเข้าใจคำว่าทำไมของคุณ มันเป็นแนวคิดสำคัญ หมายถึงการหาคำตอบที่แท้จริงว่าทำไมคุณถึงต้องการสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ หลายคนมักจะตั้งเป้าหมายในชีวิตเช่น ความสำเร็จทางการเงิน การมีสุขภาพดี หรือการมีความสัมพันธ์ที่ดี แต่ถ้าหากขาดความเข้าใจถึงเหตุผลเบื้องหลังของเป้าหมายนั้น ก็อาจจะไม่สามารถรักษาความมุ่งมั่น หรือความพยายามที่จะทำให้เป้าหมายนั้นสำเร็จได้ หลักสำคัญของการทำความเข้าใจคำว่าทำไม ก็คือ หนึ่ง สร้างแรงบันดาลใจที่ลึกซึ้ง การรู้ว่าทำไม จะช่วยสร้างแรงบันดาลใจภายใน ที่สามารถที่จะยั่งยืนกว่าการตั้งเป้าหมายเพียงเพื่อให้เป็นไปตามมาตรฐานสังคมหรือความคาดหวังของผู้อื่น สอง เพิ่มพลังในการเผชิญกับอุปสรรค เมื่อเข้าใจอย่างชัดเจนว่าเราทำสิ่งต่างๆเพื่ออะไร เราจะมีความอดทนและก็มีพลังใจมากขึ้นในการเผชิญกับปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้น สาม ขับเคลื่อนความมุ่งมั่น การรู้ถึงทำไมจะช่วยให้การทำงานหรือการลงมือทำเป็นไปตามความตั้งใจและมีความหมายมากขึ้น ซึ่งช่วยให้คุณมีความมุ่งมั่นในการทำเป้าหมายให้สำเร็จ สี่ เชื่อมโยงกับคุณค่าที่แท้จริงในชีวิต เมื่อเรารู้ว่าทำไมเราถึงต้องการเป้าหมายบางอย่าง มันจะเชื่อมโยงกับคุณค่าที่สำคัญในชีวิตของเรา มันทำให้เรารู้สึกว่ามีความสมดุลและมีความสุขกับเส้นทางที่เราเลือกเดิน โทนี่ โรบินได้เน้นว่าเมื่อคุณตั้งเป้าหมาย คุณจะต้องถามตัวเองว่าทำไมหลายๆครั้ง จนกว่าจะได้คำตอบที่ลึกลงไปถึงระดับอารมณ์ หรือคุณค่าภายใน ไม่ใช่เพียงแค่เหตุผลที่ผิวเผิน ขั้นตอนที่ สิบห้า ตั้งเป้าหมายใหญ่และท้าทาย การตั้งเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทาย เป็นหนึ่งในหลักการที่สำคัญ ซึ่งมุ่งเน้นให้เราตั้งเป้าที่ไม่ใช่เพียงแค่ทำสิ่งที่ง่ายๆ แต่เป็นสิ่งที่ท้าทาย และต้องการการพัฒนาขยายขีดความสามารถของตัวเราเอง โทนี่ โรบินเชื่อว่าเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทาย จะช่วยสร้างแรงจูงใจที่ทรงพลัง ทำให้คุณมีพลังงาน ความมุ่งมั่น และวิสัยทัศน์ในการก้าวสู่การพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง วิธีการก็คือ หนึ่ง การคิดใหญ่ นำไปสู่การเติบโต โทนี่เชื่อว่าเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทาย จะช่วยดึงศักยภาพที่ซ่อนอยู่ภายในตัวคุณออกมา เป้าหมายเหล่านี้จะทำให้คุณออกจากคอมฟอร์ตโซน หรือโซนสบาย การที่คุณต้องเผชิญกับสิ่งที่ดูเหมือนว่ามันยาก มันทำให้คุณต้องคิดให้ใหญ่ขึ้นและพัฒนาความสามารถอย่างรวดเร็ว เช่น หากคุณตั้งเป้าที่จะสร้างธุรกิจระดับโลก มันจะทำให้คุณคิดนอกกรอบ สร้างนวัตกรรม และค้นหาวิธีการใหม่ๆ เพื่อให้การทำธุรกิจของคุณประสบความสำเร็จ สอง สร้างแรงจูงใจที่ยั่งยืน เมื่อเป้าหมายใหญ่และท้าทาย มักจะมีพลังในการสร้างแรงจูงใจอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่ง่ายๆหรือไม่ท้าทาย อาจจะทำให้คุณรู้สึกไม่ตื่นเต้นและไม่กระตือรือร้น แต่หากเป้าหมายนั้นท้าทายและสำคัญกับชีวิตของคุณจริงๆ คุณจะมีพลังใจในการทำงานมากขึ้น แม้ในเวลาที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคหรือความล้มเหลวก็ตาม สาม ขยายขีดจำกัดของตัวเอง เมื่อคุณตั้งเป้าที่ท้าทาย มันจะทำให้คุณต้องขยายขีดความสามารถของคุณ และศักยภาพของตัวเองให้มากขึ้น เป้าหมายที่ยากจะทำให้คุณต้องฝึกฝนมากขึ้น เรียนรู้สิ่งต่างๆ และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้ง การตั้งเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ มันจะช่วยให้คุณเติบโตมากขึ้นในทุกด้านของชีวิต สี่ สร้างวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนกับชีวิต เป้าหมายที่ใหญ่และท้าทายมักจะเกี่ยวข้องกับวิสัยทัศน์ในระยะยาว เป้าหมายเหล่านี้ไม่ใช่แค่สิ่งที่คุณต้องการภายในไม่กี่เดือนหรือหนึ่งปี แต่มันเป็นสิ่งที่คุณมองเห็นชีวิตของคุณในอีกห้าปีหรือสิบปีข้างหน้า แม้กระทั่งทั้งชีวิตนี้ การตั้งเป้าที่ใหญ่จะทำให้คุณมีทิศทางที่ชัดเจน และรู้ว่าจะก้าวไปทางใดเพื่อที่จะให้วิสัยทัศน์ของคุณนั้นเป็นจริง ห้า ท้าทายตัวเองเพื่อเอาชนะความกลัว เป้าหมายที่ใหญ่และท้าทายจะมาพร้อมกับความกลัวและข้อสงสัยในตัวเอง การเผชิญหน้ากับความกลัวเหล่านั้นมันจะเปลี่ยนให้เป็นพลังงาน การตั้งเป้าที่ท้าทายจะทำให้คุณต้องเผชิญกับอุปสรรคที่ดูเหมือนยาก แต่ทุกครั้งที่คุณก้าวข้ามผ่านความกลัวนั้นไปได้ คุณจะพบว่าคุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณคิด และความสำเร็จที่ได้จะทำให้คุณรู้สึกมั่นใจมากขึ้น หก ทำให้คุณมุ่งมั่นอย่างต่อเนื่อง เป้าหมายที่ท้าทายจะทำให้คุณต้องมุ่งมั่นทำงานอย่างสม่ำเสมอ เพราะการบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ต้องการเวลา ต้องการความพยายามและความอดทน เป้าหมายเหล่านี้มักจะไม่ได้สำเร็จในระยะเวลาอันสั้น แต่กระบวนการที่คุณจะทำจะสร้างวินัยและความมุ่งมั่นในตัวคุณเอง และหากเป้าหมายของคุณคือการวิ่งมาราธอน คุณจะต้องฝึกฝนอย่างต่อเนื่องตลอดทั้งปี เพื่อให้คุณสามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้ตามที่คุณต้องการ เจ็ด สร้างความภูมิใจและความสำเร็จที่แท้จริง ความรู้สึกภูมิใจและความสำเร็จจะลึกซึ้งมากกว่าเป้าหมายเล็กๆ เพราะคุณได้ทุ่มเทแรงกายแรงใจ การที่คุณจะเอาชนะความท้าทายเหล่านั้นได้ มันจะทำให้คุณรู้สึกถึงคุณค่าของความสำเร็จ และสร้างความเชื่อมั่นว่าคุณสามารถทำสิ่งที่ยากและใหญ่ได้จริงๆ แปด ดึงดูดโอกาส และคนที่มีพลังบวกเข้ามาในชีวิต เป้าหมายที่ใหญ่และท้าทาย ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณพัฒนาตัวเอง แต่คุณยังสามารถที่จะดึงดูดคนที่มีวิสัยทัศน์ และพลังงานบวกเข้ามาในชีวิตได้ เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดและยิ่งใหญ่ คนรอบข้างที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่คุณทำ ก็จะสนับสนุนคุณ คุณก็จะมีโอกาสร่วมมือกับคนที่มีความสามารถ และได้รับโอกาสใหม่ๆ ที่คาดไม่ถึงมากขึ้น เก้า พัฒนาความคิดเชิงบวก และพลังในการลงมือทำ โทนี่ โรบินเน้นว่าการตั้งเป้าหมายใหญ่จะช่วยพัฒนาความคิดเชิงบวก เพราะคุณจะต้องเชื่อมั่นในศักยภาพของตัวเอง และใช้พลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ เพื่อที่จะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จ คุณจะฝึกฝนการโฟกัสที่การลงมือทำ แทนที่จะมองหาข้อแก้ตัว ความคิดเชิงบวกนี้จะเป็นแรงผลักดันให้คุณก้าวข้ามทุกอุปสรรค สิบ กระตุ้นการเรียนรู้และพัฒนาทักษะใหม่ๆ เพื่อที่จะให้เป้าหมายของคุณสำเร็จ คุณจะต้องเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ หรือหาวิธีการทำงานที่ไม่เคยทำมาก่อน เพื่อให้สามารถบรรลุเป้าหมายได้ เช่น หากเป้าหมายของคุณคือการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ คุณอาจจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับการบริหารธุรกิจ การตลาด หรือการเงิน การที่คุณต้องพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่อง มันจะทำให้คุณเติบโตในหลายด้าน และสร้างคุณค่าให้กับตัวเองได้มากขึ้น ดังนั้นการตั้งเป้าหมายที่ใหญ่และท้าทาย ไม่เพียงแต่จะทำให้คุณบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิต แต่ยังช่วยให้คุณได้พัฒนาตัวเองในหลายๆด้าน ตั้งแต่การฝึกฝนความคิด ความสามารถ ศักยภาพที่มีอยู่ การตั้งเป้าหมายใหญ่ยังเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเติบโต เป็นคนที่แข็งแกร่ง มั่นใจ และเผชิญกับความท้าทายได้มากขึ้นด้วย ขั้นตอนที่ สิบหก มีแผนสำรอง แผนสำรองจะช่วยคุณปรับตัวเมื่อสิ่งที่คุณคิดไว้มันไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง การมีแผนสำรองเป็นสิ่งสำคัญในการตั้งเป้า เพราะโลกของเรามีความไม่แน่นอน มีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ แม้เราจะมีเป้าหมายที่ชัด และมีแผนหลักที่ยอดเยี่ยม แต่ความท้าทายหรืออุปสรรคที่ไม่คาดคิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้ ดังนั้นการที่จะมีแผนสำรองมันช่วยให้เราสามารถรับมือกับสถานการณ์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยไม่ต้องละทิ้งเป้าหมายหรือสูญเสียความหวังในแผนงานหลักที่มันไม่สำเร็จตามที่คาดไว้ ทำไมแผนสำรองถึงมีความสำคัญ เพราะว่า หนึ่ง มันช่วยลดความเครียดและความกดดัน เมื่อคุณมีแผนสำรอง คุณจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น และลดแรงกดดันที่จะต้องประสบความสำเร็จจากแผนหลักเพียงอย่างเดียว สอง เตรียมความพร้อมสำหรับความไม่แน่นอน การมีแผนสำรองจะช่วยให้คุณพร้อมเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงและปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นโดยไม่คาดคิด สาม ป้องกันการล้มเหลวที่รุนแรง คุณจะมีเส้นทางสำรองในการดำเนินชีวิตหรือธุรกิจ ซึ่งป้องกันไม่ให้เกิดการล้มเหลวที่รุนแรงและส่งผลเสียต่อชีวิตในระยะยาว และ สี่ เปิดโอกาสในการปรับปรุงแผน บางครั้งแผนสำรองอาจจะกลายเป็นแผนที่ดีกว่าแผนหลักก็ได้ เมื่อคุณเจอข้อมูลใหม่หรือประสบการณ์ที่ทำให้คุณต้องปรับแผน คุณสามารถใช้แผนสำรองเป็นฐานในการเปลี่ยนทิศทางได้ และ ห้า สร้างความยืดหยุ่น มันจะช่วยให้คุณสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ง่ายขึ้น และทำให้คุณยังสามารถเดินหน้าต่อไปสู่เป้าหมายได้อย่างมั่นคง แม้ว่าแผนหลักจะไม่สำเร็จ วิธีสร้างแผนสำรองที่มีประสิทธิภาพก็คือ หนึ่ง ประเมินความเสี่ยง สอง มีความยืดหยุ่นในการเปลี่ยนแปลงแผนนั้น การมีแผนสำรองสร้างความมั่นใจและความยืดหยุ่นในการดำเนินชีวิต โดยยังคงมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จ แต่ในขณะเดียวกันก็มีความพร้อมในการที่จะรับมือกับการเปลี่ยนแปลงอย่างมีสติ ขั้นตอนที่ สิบเจ็ด ให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายหรือแม้แต่ขั้นตอนเล็กๆ อย่าลืมที่จะฉลองความสำเร็จของคุณ การให้รางวัลกับตัวเองเมื่อบรรลุเป้าหมายหรือประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจก็เป็นอีกวิธีหนึ่งในการสร้างแรงจูงใจและความมุ่งมั่น เพราะการให้รางวัลไม่เพียงแค่จะทำให้คุณรู้สึกดี แต่ยังเป็นการเสริมสร้างนิสัยที่ดีในการพัฒนาตัวเองและความก้าวหน้าในชีวิต เหตุผลที่ควรที่จะให้รางวัลกับตัวเองก็คือ หนึ่ง เป็นการเสริมสร้างแรงจูงใจในระยะยาว การให้รางวัลตัวเองเป็นการส่งสัญญาณให้สมองรู้ว่า ความพยายามและการทำงานหนักนั้นคุ้มค่า สิ่งนี้จะช่วยสร้างความมั่นใจและเสริมสร้างแรงจูงใจในการทำงานหรือการบรรลุเป้าหมายในอนาคตได้มากขึ้น สอง รักษาความสุขและความสมดุลในชีวิต การให้รางวัลช่วยให้คุณไม่เคร่งเครียดกับการทำงานจนเกินไป การใช้เวลาในการให้รางวัลตัวเองหลังจากสำเร็จบางอย่าง เป็นวิธีการที่ดีในการรักษาสมดุลระหว่างการทำงานหนักกับการผ่อนคลาย สาม เสริมสร้างพฤติกรรมที่ดี เมื่อคุณให้รางวัลตัวเองหลังจากทำสิ่งดีๆ หรือทำสิ่งใดสำเร็จ มันจะเป็นการตอกย้ำพฤติกรรมเชิงบวกให้กับตัวเอง ทำให้คุณมีแนวโน้มที่จะทำสิ่งนั้นได้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ และเพิ่มประสิทธิภาพในการประสบความสำเร็จมากขึ้น สี่ ลดความเหนื่อยล้าและความหมดไฟ การทำงานอย่างหนักโดยไม่ได้รับการยอมรับหรือไม่ให้รางวัลตัวเอง อาจจะนำไปสู่ความเหนื่อยล้าและการหมดไฟได้ การให้รางวัลเป็นวิธีการที่ดีที่จะเป็นการรีเซ็ตพลังงานและฟื้นฟูจิตใจ ห้า สร้างวงจรของความสำเร็จ การให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่สำเร็จ จะช่วยสร้างวงจรที่ทำให้คุณอยากประสบความสำเร็จครั้งต่อไปมากขึ้น เพราะคุณรู้สึกว่าได้รับผลตอบแทนจากความพยายามที่ลงทุนลงแรงไป วิธีการที่จะให้รางวัลตัวเองก็คือ หนึ่ง รางวัลขนาดเล็กสำหรับความสำเร็จระหว่างทาง หากคุณทำงานในโครงการใหญ่ที่มีหลายขั้นตอน ลองให้รางวัลตัวเองทุกครั้งที่ประสบความสำเร็จในขั้นตอนย่อยๆ เช่นการออกไปทานอาหารมื้อพิเศษ การหยุดพักผ่อน หรือการออกไปเดินเล่น สอง รางวัลใหญ่สำหรับความสำเร็จที่สำคัญ เมื่อคุณบรรลุเป้าหมายที่ใหญ่ขึ้น เช่น สำเร็จโปรเจกต์ใหญ่ สอบผ่าน หรือบรรลุเป้าหมายทางสุขภาพ ลองให้รางวัลตัวเอง ด้วยสิ่งที่คุณชื่นชอบ หรือมีคุณค่า เช่นการออกเดินทางไปท่องเที่ยว หรือซื้อสิ่งของที่คุณอยากได้มานาน สาม รางวัลที่ไม่ต้องเป็นสิ่งของ รางวัลไม่จำเป็นจะต้องเป็นสิ่งของเสมอไป บางครั้งการให้เวลากับตัวเอง เช่นการพักผ่อน การดูหนังเรื่องโปรด หรือออกไปทำกิจกรรมที่ทำให้คุณรู้สึกสดชื่น ก็สามารถเป็นรางวัลที่มีคุณค่าได้เช่นกัน สี่ การเสริมสร้างกำลังใจด้วยรางวัลจากภายนอก หากคุณสามารถสำเร็จเป้าหมายสำคัญได้ ก็ลองแบ่งปันความสำเร็จกับเพื่อน ครอบครัวหรือคนที่สนับสนุนคุณ เพื่อรับการสนับสนุนและการยอมรับจากคนรอบข้าง ในส่วนนี้นี่โทนี่ โรบินเน้นว่าการให้รางวัลตัวเองควรทำอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเสริมสร้างความรู้สึกที่ดีเกี่ยวกับความสำเร็จและการพัฒนาตัวเอง การให้รางวัลไม่ใช่เพียงแค่การยกย่องตัวเอง แต่ยังเป็นการเสริมสร้างพลังบวกในชีวิตด้วย จบไปแล้วนะคะสำหรับ สิบเจ็ด ขั้นการตั้งเป้าหมายในชีวิตตามแนวคิดแบบโทนี่ โรบินค่ะ ทั้ง สิบเจ็ด ขั้นก็คือ หนึ่ง กำหนดสิ่งที่คุณต้องการ สอง ตั้งเป้าหมายที่เฉพาะเจาะจง สาม สร้างภาพจิตที่ชัดเจนของผลลัพธ์ สี่ เชื่อมั่นในตัวเอง ห้า เชื่อมั่นและเข้าใจศักยภาพของตัวเอง หก ลงมือทำอย่างไม่ลดละ เจ็ด เรียนรู้จากความล้มเหลว แปด จัดการกับความกลัว เก้า ให้คุณค่ากับเป้าหมายของคุณ สิบ แบ่งเป้าหมายให้อยู่ในขั้นตอนเล็กๆ สิบเอ็ด อยู่ในสภาพแวดล้อมที่สนับสนุนคุณ สิบสอง ปรับตัวเมื่อจำเป็น สิบสาม เสริมสร้างพลังอารมณ์ การใช้พลังทางอารมณ์เชิงบวก สิบสี่ ทำความเข้าใจกับ why หรือทำไมของคุณ สิบห้า ตั้งเป้าหมายให้ใหญ่และท้าทาย สิบหก มีแผนสำรอง และ สิบเจ็ด คือการให้รางวัลตัวเองเมื่อทำสำเร็จค่ะ การตั้งเป้าหมายชีวิตไม่ใช่แค่การกำหนดว่าเราต้องการอะไร แต่คือการสร้างเส้นทางไปสู่ชีวิตที่เราใฝ่ฝัน เมื่อคุณมีเป้าหมายที่ชัดเจน มีแผนการทำงานที่ถูกต้อง และมีความเชื่อมั่นในตัวเอง ทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้ ขอให้คุณเดินหน้าอย่างมั่นคง หวังว่าท่านผู้ฟังจะได้รับประโยชน์จากแนวคิดนี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม เอวา Inspire ขอบคุณและสวัสดีค่ะ